เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับผู้สูงอายุที่ถูกคัดเลือกมาทั้ง 22 ท่านนะฮะ ในวันรำลึกวีรชนคนนิคมบ้านกรวดปีนี้ ด้วยกัน ครับ ตอนนี้ท่านประธานก็ได้เดินแจกของที่ระลึกให้กับผู้สูงอายุทั้ง 22 ท่านน่าจะ ครบแล้วนะฮะ ครับ เป็นน้ำพระพุทธมนต์นะฮะเป็นน้ำอบน้ำหอมที่ ผ่านพิธี ทางพุทธศาสนาเมื่อเช้า ขอพรผู้สูงอายุทั้ง 22 ท่าน
เอาเกิบออก ไม่ได้ถอดเกิบออกอย่าไปเหยียบเกิบ อย่าเหยียบ
ซึ่งผมได้เรียนไปแล้วว่าผู้สูงอายุทั้ง 22 ท่านเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีคุณธรรม เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติ ตน เป็นตัวอย่างให้กับชุมชนเป็นอย่างดียิ่งเลยนะฮะเป็นที่รักเคารพของลูกหลานของพี่น้องในหมู่บ้านในตำบลของท่าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแต่ละตำบลก็ได้ส่งมา ได้คัดเลือกมา ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีเกียรตินะฮะ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านคณิตเอี่ยมระหงท่านก็ได้ รดน้ำขอพร นะครับ ครับผู้สูงอายุก็คงจะให้พรท่านด้วยแหละครับอยากจะให้ท่านผู้ว่า ประสบความสำเร็จอะไรอย่างไรนั้นนะฮะก็ให้พรท่านไป โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพนะฮะสำคัญที่สุดเลยนะสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ นะ จิตใจแจ่มใสอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ นะเมื่อคนเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์แล้วจิตใจก็คงจะ ดีงามตามไปด้วยครับ อนุรักษ์สืบสาน ให้ยืนยาวนานคู่บ้านคู่เมืองของเราไปตลอด นะในโอกาส วันมหาสงกรานต์ที่จะถึงนี้ 13 เมษายน เราก็มารดน้ำขอพรผู้สูงอายุผู้ใหญ่ ในวันรำลึกวีรชนคนนิคมบ้านกรวดก่อนแล้วกันนะเป็นลำดับแรก ครับหลังจากนั้นท่านกลับไปที่บ้านนะก็ชวนครอบครัวลูกหลานได้ทำแบบนี้แหละครับ นะเป็น ทำให้ความผูกพันในครอบครัวดียิ่งขึ้นนะ สถาบันครอบครัวก็จะมีความรักความผูกพันกันนะแก้ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงของบ้านเมืองได้เป็นอย่างดี นะครับ ครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติท่านใดหลังจากที่รดน้ำขอพรผู้สูงอายุแล้วก็เรียนเชิญนะ รดน้ำขอพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ต่อเนื่องกันไปเลยครับ หลังจากเสร็จพิธีนี้ท่านผู้ว่าท่านก็จะออกเยี่ยมชมบูธแสดงผลผลิตทางการเกษตร ของสมาชิกนิคมต่างๆตามที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับ